เอ๊ะ นี่เป็นข้ออ้างของจีซูหรือเปล่านะคะ ทำไมค่ะถึงอยากเดทกับลิซ่า เมื่อมีบลิงค่ะตั้งคำถามนะคะกับพี่ซูค่ะว่าถ้า member นะคะเป็นผู้ชายค่ะ เธอจะเลือกเดทกับใครคนไหนนะ แน่นอนค่ะว่าจีซูค่ะ เธอตอบว่าเธอเลือกลิซ่านะคะ โดยจีซูค่ะให้เหตุผลนะคะว่าเป็นเพราะว่าลิซ่านะคะตัวสูงที่สุดค่ะ แต่เอมันใช่เหรอคะพี่ซู ก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะที่ดูจากตามรายการต่างๆนะคะโรเซ่นั้นสูงที่สุดนะคะ โดยเธอนั้นมีความสูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ส่วนลิซ่านะคะก็สูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งก็น้อยกว่าโรเซ่นะประมาณนะหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนสูงนะคะที่วัดจากทางรายการเรียวเมนนะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะลิซ่าก็ใช้เครื่องวัดเนาะก็น่าจะมาตรฐานแล้วล่ะค่ะ ก็ตัวสูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ น้ำหนักก็สี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่นะก็สูงประมาณนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ส่วนพี่ซูค่ะก็สูงราวๆนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ ฮันแน่แบบนี้เนี่ยคงจะไม่ใช่เพราะส่วนสูงแล้วล่ะมั้งเนี่ยที่พี่ซูนะคะเลือกที่จะเดทกับน้องลิซ่าค่ะ แต่เอจะเป็นเหตุผลอะไรนะ อันนี้คงจะต้องจุดๆๆนะคะ แล้วก็เติมคำในช่องว่างกันเอาเองแล้วกันค่ะ ส่วนคุณล่ะคะคิดว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็สามารถลงมาคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คลิปคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์นะคะอัปเดตล่าสุดนะที่มีคนไปถามเธอค่ะ ว่าอยากจะเดทกับใครและจะเลือกเดทกับใครนะเธอตอบว่าลิซ่าค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า
계속 막 음, 뭔데? 이게 뭔데? 리오는 근데 이게 특징이에요. 안녕하세요.